YouTube Premium เริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า บาท หนึ่ง เดือนราคาเพียง หนึ่งร้อยเก้า บาท ต่ออายุเมลเดิมมีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ และก็โปรโมชั่นมากมาย หรือว่าจะเป็น YouTube Premium รายปีเพียง สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท เงื่อนไขตามที่ร้านค้ากำหนด และยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆอีกมากมาย เช่น ChatGPT Netflix Disney Prime Video Canva ทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูกการันตีฐานลูกค้ากว่า เจ็ดหมื่น คน แอดไลน์สั่งซื้อได้ที่ แอท ดัก พี เอ็ม เลยครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวประจำวันที่ เก้า ธันวาคม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกยิงทีมหมาป่าวูฟแฮมตัน สี่ ประตูต่อหนึ่ง เรียกได้ว่าเป็นค่ำคืนที่มีความสุขเลยครับสำหรับแฟนๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังบุกไปดาหน้ารัวยิงเจ้าบ้านวูฟแฮมตันซักกระจุย และในเกมนี้ครับต้องบอกว่าทีมเดินหน้าสร้างโอกาสจบสกอร์ได้มากถึง ยี่สิบเจ็ด ครั้งด้วยกัน ซึ่งก็มากสุดตั้งแต่รูเบน อาโมริมคุมทัพมาตลอด หนึ่ง ปีกว่าๆด้วย และหากไม่ติดเล่นมากจังหวะกันไปเอง จบได้คมกว่านี้ก็น่าจะมีเกิน สี่ ลูกแน่ๆแล้วครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือวูฟแฮมตันเจ้าบ้านทีมของพวกเขาปีนี้ครับ ดูอ่อนลงกว่าทุกปีที่เจอกันแบบมากๆเลยล่ะ ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเลยครับที่จมบ๊วยอยู่ณขณะนี้ แถมดูทรงก็น่าจะตกชั้นเป็นทีมแรกๆด้วย เพราะว่าคุณภาพแทบไม่มีเลย ทั้งนี้ครับกับเกมดังกล่าวเรามาดูรายชื่อตัวจริงของทั้งสองทีมกันก่อน เริ่มที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเยือนนะครับที่ก็ยังคงมาในระบบเดิมก็คือ สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูยังคงเป็นเซเนอร์ลัมเมนส์ครับ สามเซนเตอร์วันนี้สตาร์ทด้วยนุซามัสราอุย เอเดนเฮฟเวน และก็ลุคชอ วิงแบ็กสองฝั่งครับ ทางขวาเป็นอามัดดิยาโล และก็ทางซ้ายเป็นดิโอโกดาโล คู่มิดฟิลด์ตัวกลางนะครับใช้บรูโน่ ฟ r นันเดสกับคาเซมิโร่ สามตัวรุกครับไรอันเอมเบอโมยืนคู่กับเมสันเมาส์ในตำแหน่งเบอร์สิบ และก็ศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นมาดิอุสคุนยา ในฝั่งวูฟแฮมตันเจ้าบ้านครับก็มาในระบบเดียวกันก็คือ สาม สี่ สอง หนึ่ง ในทวารเป็นแซมจอห์นสโตน สามกองหลังครับมีเยซอนมอสเกรา เอมานูเอลอักบาดู และก็โตติโกเมส ในตำแหน่งวิงแบ็กขวาครับเป็นทางคียานาฮูแฟร์ และก็ในตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายเป็นดาวิดโมเลอร์วูฟ ส่วนคู่ด้านกลางนะครับใช้อังเดร และก็ทางลาดิสลาฟเคลซี่ ส่วนสามตัวรุกครับมีชองริกแนเบลิกาด จอห์นอาริอัส และก็ยอร์แกนสแตรนลาวเซน กับเกมนี้ในช่วงครึ่งแรกครับก็ตามคุณภาพเลยเมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเยือนเดินเครื่องบุกเข้าใส่วูฟแฮมตันแทบจะฝั่งเดียว แล้วก็มาได้ประตูออกนำหนึ่งต่อศูนย์จากบรูโน่ เฟร์นันเดสที่ถลายลื่นเกือบจะอดยิง แต่ก็เล่นช็อตแก้ไขได้สวยครับ ก่อนยิงผ่านมือแซมจอห์นสโตนเข้าไปในนาทียี่สิบห้า จากนั้นโอกาสจะบวกเพิ่มของแมนยูไนเต็ดก็มีมาเรื่อยๆนะครับแต่พอมันไม่ได้นี่แหละก็เจอลงโทษทันทีโดยเป็นทางชองริชนาเบลิกาดมายิงตีเสมอให้วูฟแฮมตันหน้าตาเฉยเลยครับในช่วงทดเจ็บครึ่งแรกนาที สี่สิบห้าบวกสอง สกอร์เป็นหนึ่งต่อหนึ่งและก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ไปเลย มาในช่วงครึ่งหลังครับถือว่าทีมปีศาจแดงแก้เกมมาดีพอสมควร และนาที ห้าสิบเอ็ด ก็ขึ้นนำเจ้าบ้านอีกครั้งเป็น สองต่อหนึ่ง จากลูกยิงง่ายๆของแบรนด์เอมเบอร์โมที่ดีโกดาโลเนี่ยถวายผ่านมาให้ครับหลังจากนั้นนาที หกสิบสอง แมนยูไนเต็ดก็หนีห่างไปเป็น สามต่อหนึ่ง ซึ่งประตูนี้ครับต้องบอกว่าสวยจัดเลยด้วยบรูโน่ในหยอดบอลข้ามแนวรับก่อนที่จะเป็นเมสันเมาส์สอดขึ้นมาแปะลงๆไม่เหลือซาก ในช่วงท้ายเกมครับใน แปดสิบสอง แมนยูไนเต็ดก็มาบวกเพิ่มได้อีกลูกหนึ่งจากจุดโทษของบรูโน่ แฟร์นันเดสเจ้าเก่า สกอร์นี้เป็น สี่ต่อหนึ่ง หลังจากนั้นครับทั้งสองทีมยิงเพิ่มไม่ได้ ถึงแม้ว่าเกมนี้จะมีการทดเวลาบาดเจ็บนานถึง เก้า นาทีด้วยกันก็จบเกมครับแมนยูไนเต็ดก็บุกมาชนะ สี่ต่อหนึ่ง เก็บ สาม แต้มสำคัญได้สำเร็จ และจากตารางคะแนนนะครับ ตอนนี้แมนยูไนเต็ดก็ขึ้นมาอยู่ที่ หก มีอยู่ ยี่สิบห้า แต้มเท่ากับเชลซีในอันดับที่ ห้า และก็มีแต้มห่างอันดับ สี่ อย่างคริสตัลพาเลซอยู่ หนึ่ง แต้ม ก็ถือว่าลุ้นกันมาเลยครับสำหรับพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นนี้ เรามาต่อกันที่ประเด็นที่น่าสนใจหลังเกมแมตช์นี้นะครับ มากันที่ประเด็นแรกก็คือต้องขอชื่นชมบรูโน่ แฟร์นันเดสกัปตันทีมก่อนเลยเกมนี้เจ้าตัวนะคือโดดเด่นมากๆ และคะแนนจากแฟลชกอร์ก็ได้เต็ม สิบ เลยทีเดียวครับ วันนี้ครับจัดไป สอง ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ที่เรียกได้ว่าเท้าช่างทองสุดๆ กับลูกที่ตักให้กับเมสันเมาส์หลุดไปยิงประตู สามหนึ่ง แต่แม้ตอนนี้จาก สิบห้า เกมลีกครับบรูโน่ แฟร์นันเดสก็ทำไปแล้ว สี่ ประตูกับอีก หก แอสซิสต์และนี่คือในบทบาทกองกลางตัวต่ำเสียด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นตำแหน่งที่เจ้าตัวเนี่ยก็เพิ่งจะเคยเล่นเป็นครั้งแรกในอาชีพค้าแข้งต้องบอกเลยว่าคุณภาพนี่ไม่ลดหายไปไหนเลยครับยิ่งเมื่อตอนนี้บรูโน่ดูจะปรับตัวกับบทบาทตรงนี้ได้แล้ว เราก็จะยิ่งเห็นเจ้าตัวเล่นสบายใจมากขึ้นตามไปด้วย ไม่เหมือนช่วงแรกๆที่ถูกปรับมาเล่น งานนี้บอกเลยครับว่าใครที่อยากจะเห็นคอบบี้เมนูลงเล่นแทนบ้างเนี่ยสำหรับผมมองว่าเป็นเรื่องยากเลยนะครับ โดยเฉพาะจังหวะครีเอทีฟ จังหวะการสร้างสรรค์เกมที่คุณภาพของทั้งสองคนต่างกันเกินไป ซึ่งถ้าไม่ปรับมาเล่นกลางสามคนดูแล้วคงจะเป็นเรื่องยากเลยครับที่คอบบี้เมนูจะถูกใช้เป็นตัวจริง มากันที่ประเด็นที่สองนะครับ วันนี้สามตัวรุกถือว่าทำได้ดี ก็อย่างที่บอกไปครับวันนี้สามตัวรุกอย่างเมสันเมาส์ มาริอุส คุนยา และก็แบรนด์เอมเบอร์โมถือว่าทำได้ค่อนข้างดีทุกคนนะครับถึงแม้ว่าอาจจะมีบางจังหวะที่ดูน่าหงุดหงิดไปบ้าง เช่นมาริอุส คุนยาติดเลี้ยงไปหน่อยแบรนด์เอมเบอร์โมกับบอลแรกที่ช่วงหลังๆนี่ลั่นบ่อย แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าทั้งสามคนคุกคามเกมรับทีมเจ้าบ้านวูฟแฮมตันได้ตลอดทั้งเกมเลยวันนี้เมาส์ครับมีหนึ่งประตู เอมเบอร์โมหนึ่งประตู และคุนย่าหนึ่งแอสซิสต์ที่เหลือก็ปรับกันไปต่อครับ โดยเฉพาะกับคุนย่าที่ผมก็เชียร์ให้ยิงเพิ่มเหลือเกิน จะได้เรียกความมั่นใจเจ้าตัวมาหน่อย มากันที่ประเด็นที่สามนะครับ ถึงชนะ สี่ต่อหนึ่ง แต่ก็พอมีเรื่องให้แซวทีมตัวเองอยู่บ้าง นั่นคือการที่วูฟแฮมตันนะที่พวกเขาตั้งแต่เปลี่ยนกุนซือมาเป็นร็อบเอ็ดเวิร์ดยังยิงประตูไม่ได้เลยครับ หรือรวมแล้วก็เป็น ห้า เกมติดที่ทีมหมาป่ายิงประตูคู่แข่งไม่ได้เลยแม้แต่ประตูเดียวทว่าในเกมนี้ครับพวกเขาเนี่ยกลับยิงประตูได้ และก็เป็นประตูตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งก่อนจบครึ่งแรกไปแบบช็อกแฟนบอลปีศาจแดงเลย ดีที่ว่าครึ่งหลังนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่พลาดแบบเดิมอีก ไม่งั้นโดนแซวยับเลยครับ มาต่อกันที่ตัดเกรดคะแนนนักเตะนะครับ เริ่มที่เซเนอร์ลาเมนส์ได้ หก คะแนน ถือว่าเป็นอีกเกมครับที่แทบจะไม่ได้เจอจังหวะอะไรให้ต้องออกแรงเลยสำหรับลาเมนส์ส่วนประตูที่เสียไปก็ต้องยอมรับครับว่าหมดปัญญาจริงๆ นูซามัสราอุยเจ็ดคะแนน ดูทรงแล้วเซนเตอร์ฝั่งขวาจะเบียดเลนี่โยโรไปสำรองจริงๆแล้วแล้วครับสำหรับมาสราอุยวันนี้เล่นได้นิ่ง ดูใจเย็นและก็เกือบจะมีแอสซิสต์ด้วย ถือว่าครบจบกว่าโยโรพอสมควรเลยครับ เอเดนเฮฟเวนเจ็ดคะแนน ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองหลังตัวกลางมา สอง เกมติดแล้วนะครับสำหรับเจ้าหนูเฮฟเวนและวันนี้ดูทำได้ดีขึ้นจากเกมนัดก่อนที่เสมอกับเวสต์แฮมพอสมควรเลยครับ ลุคชอ เจ็ด คะแนน ยังคงทำได้ตามมาตรฐานเช่นเดิมนะครับ เกมรับนะเอาอยู่หมด และวันนี้ก็มีสถิติชนะแท็กเกิล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซะด้วย อามัดดิยาโล เจ็ด คะแนน อาจจะดูน่าหงุดหงิดไปหน่อยนะครับสำหรับอามัดเกมนี้ เพราะว่าชอบเก็บบอลไว้กับตัวนาน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเจ้าตัวนั้นก็สร้างความอันตรายได้เรื่อยๆเลยในตำแหน่งวิงแบ็คขวา ดิโอโกดาโล เจ็ดจุดห้า คะแนน ถือว่าฟอร์มเยี่ยมมา สอง เกมติดแล้วนะครับสำหรับดาโล วันนี้ก็มี หนึ่ง แอสซิสต์ มีครอสบอลสวยๆ แถมก็น่าจะมีสักหนึ่งประตูในช่วงต้นเกมด้วยครับ ที่หลุดไปยิง แต่ทว่าก็ติดเซฟของแซมจอห์นสโตน คาเซมิโร่ เจ็ด คะแนน วันนี้ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีเลยนะครับสำหรับการเล่นเป็นกลางรับ หยุดเกมรุกของทีมหมาป่าได้ตลอด บรูโน่ แฟร์นันเดส สิบ คะแนน ถือว่าเอาเต็ม สิบ ไปเลยครับสำหรับบรูโน่ในเกมนี้ครบจบในตัวเลย และกับตัวเลข สอง ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์ในเกมนี้ก็บ่งบอกได้ทุกอย่างครับ ไบรอัน เอมเบอโม เจ็ด คะแนน โดยรวมแล้วก็ถือว่ายังคงยอดเยี่ยมนะครับสำหรับเอมเบอโม วันนี้มี หนึ่ง ประตูจากลูกถวายพานของทางดิโกดาโล นอกจากนี้ก็ยังมีโอกาสอีกเยอะครับจากเจ้าตัววันนี้ที่พลาดไป เมสันเมาส์ แปด คะแนน วันนี้ถือว่าเป็นอีกคนเลยนะครับที่โดดเด่นสำหรับฟอร์มการเล่นของเมสันเมาส์ทั้งยามที่ทีมได้เล่นเกมบุก และก็การไล่ pressing ไล่บี้แดนบนที่ทำได้ดีตลอด แต่สำหรับด้านเกมรุกวันนี้ครับทำให้ทีมเชื่อมบอลกันติดหลายครั้ง ถือว่ามีส่วนสำคัญมากๆเลย มาดูสกุนย่า เจ็ด คะแนน วันนี้อาจจะดูตะกุกตะกักไปบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้แย่อะไรมากมายขนาดนั้น มีหนึ่งแอสซิสต์ด้วย ถึงแม้ว่าจังหวะจะให้กับบรูโน่เกือบจะพลาดไปแล้วก็ตาม มากันที่บรรดาตัวสำรองนะครับ เลนี่โยโร หก คะแนน ลิซันโดร มาร์ติเนส หกจุดห้า คะแนน คอบี้เมนู หก คะแนน โจชัว เซิร์กซี่ หก คะแนน และก็แพทริก ดอกูก็ได้ หก คะแนนครับ ในส่วนรูเบน อาโมริมเกมนี้เอาไปที่ เจ็ด คะแนนด้วยกันครับ